สวัสดีค่ะทุกท่านเจริญธรรมนะคะ EP ที่ 3 ของคนคืออะไรทำไมสำคัญนักค่ะ ดินน้ำลมไฟเท่ากับคน คนก็คือสสารที่มีพลังงานอยู่ในตัวสิ่งหนึ่งนั่นเอง ร่างกายที่ก่อเกิดมาได้ด้วยการผสมผเสการปรุงแต่ง คนๆและกวนๆกันออกมาจากสสารและพลังงาน ทางธรรมะเรียกว่าประกอบด้วยธาตุต่างๆ คือดินน้ำลมไฟ ปรุงแต่งกันเป็นร่างกาย ดินในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผงคลีดินหรือแผ่นดินที่เราเข้าใจนั้น ดินหรือภาษาบาลีเรียกว่าปฐวีนี้ คือสสารส่วนที่แข็งเป็นก้อนเป็นกลุ่มทั้งหมดทั้งหลาย หรือแม้แต่ตัวดินเองก็เรียกว่าธาตุดิน น้ำหรือภาษาบาลีเรียกว่าอาโปนั้น หมายถึงสสารที่เหลวและไหลไปมา ไม่ใช่หมายถึงแต่เพียงน้ำจริงๆแท้ๆที่เราใช้อาบใช้ดื่มนี้เท่านั้น ไฟหรือเตโชในภาษาบาลีนั้นก็คือความร้อน ความอุ่น ความเย็น หรือสิ่งที่ให้อุณหภูมิทั้งหลาย มีฤทธิ์สามารถแปรเปลี่ยนสภาพสสารอื่นๆได้ดีกว่าธาตุอื่น และลมหรือวายโยนั้นก็คือสสารที่พัดที่โบกที่ดันที่ไหวไปมาได้นั่นคือธาตุลม ในตัวคนมีครบธาตุทั้งสี่นี้ขาดธาตุใดก็ไม่ได้ ส่วนพลังงานที่ข้าพเจ้าหมายถึงนั้นคือจิต นอกจากกายอันประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนั่นแล้ว ก็มีพลังงานอยู่ในกายนั้นคือจิต หรือเรากำลังเทียบพลังงานคือจิต รูปนามเบื้องต้น ทางธรรมะเรียกหยาบๆคำว่ากายหมายถึงรูป คือวัตถุนั่นเอง และคำว่าจิตก็หมายถึงนามคือจิตใจ คือพลังงานนั่นเอง ไม่มีรูปร่างแต่วิจิตรและละเอียดยิ่งกว่าพลังงาน ดังนั้นจึงมีคำว่ารูปธรรมหรือกายและส่วนต่างๆของร่างกาย คำว่านามธรรมคือจิตและส่วนต่างๆของจิต ขอให้คิดตรองเปรียบเทียบไปตามลำดับดังที่ข้าพเจ้าลองยกมานี่เสียก่อน ในเรื่องกายนั้นคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมาก เพราะเรามีสิ่งที่อยู่นอกตัวเห็นได้ง่ายอย่างต้นไม้ มันโตด้วยอาหาร มันโตด้วยอาการอย่างไร เราก็พอเทียบเคียงได้ กายก็อยู่ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น คือไม่ผิดเพี้ยนอะไรกันนัก ดังนั้นถ้าคนไม่มีจิต คนก็เหมือนต้นไม้ มนุษย์พืช ที่มีแต่พลังงาน เจริญเติบโตไปด้วยอาหารกับอากาศและธาตุปรุงแต่งอื่นอีก ขาดอาหารหรือขาดอากาศก็ค่อยๆสลายไปก็จบ แต่คนมีจิตผูกพันด้วยนี่สิสำคัญ ทุกข์มันเกิดที่นี่ที่ส่วนนี้ ถ้าคนเหมือนต้นไม้ ก็รู้แล้วรู้รอดไป จะยังไงก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่จะมาก่อมาเกิดให้ตนตั้งอยู่ได้ มีอาหารมีแสงแดดมีน้ำมีลมอะไรต่างๆก็พอแล้ว ถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้ ต้นไม้ก็ต้องเหี่ยวเฉาเว้าแหว่งไปตามเรื่อง แล้วแต่เหตุอะไรจะบันดาลก็เท่านั้นเอง ส่วนคนนี่สิ ถ้ามันไม่ได้กิน แทนที่จะยอมยืนนิ่งรอวันตายก็ไม่ได้ ไม่เหมือนต้นไม้ ถ้าไม่ได้เสพสิ่งที่ควรเสพก็อยู่ไม่ได้ ดิ้นรนกระวนกระวายหาถ้าไม่ได้เสพ ถ้าได้มาเสพก็ยินดี ถือว่ามีสุขเกิดสวรรค์ ถ้าไม่ได้ตามที่ต้องการก็ห่อเหี่ยวใจ ก็ถือว่าทุกข์เกิดนรก เหล่านี้เป็นอาการของจิตหรือวิญญาณทั้งสิ้น คืออาการของนามที่ไปยึดถือเอารูปหรือเอานามของ เอานามเองเป็นสำคัญ ถ้ารูปกับนามหรือนามกับนามก็ตาม มันมารวมกัน แล้วคนกันเข้า ปนกันจนปรุงแต่งกันขึ้น แล้วยึดว่ามันเป็นตัวเป็นตนเมื่อใด มันก็มีสุขหรือมีทุกข์เมื่อนั้น ดังนั้นต้องรู้ให้จริงว่ารูปคือกาย จึงเกิดด้วยของหลายอย่างประกอบกันขึ้นมา อย่างรถยนต์มีตัวรถทั้งหมด ประกอบด้วยเหล็ก ด้วยไม้ ด้วยทองเหลือง ด้วยน้ำมัน ด้วยประจุไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาเป็นตัวรถ คนโดยเฉพาะส่วนกาย คือแยกมาเรียกว่ารูปก็เหมือนกัน มันเหมือนตัวรถเป็นวัตถุก้อนหนึ่ง ถูกสร้างถูกประกอบขึ้นมาด้วยดินน้ำลมไฟ เป็นก้อนอันตรายก้อนหนึ่ง ที่จริงมีอากาศอีกธาตุหนึ่งด้วย ถ้าไม่มีจิตประกอบ มันก็เหมือนก้อนวัตถุ เหมือนหินแท่งที่เราทุบแบ่งมาก้อนหนึ่ง เหมือนท่อนไม้ที่ตัดมาจากต้นแล้วท่อนหนึ่ง หรือเหมือนตัวรถ อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขอะไรนั่นเอง เหมือนเกือบทุกประการ เป็นแต่ว่าผิดกันอยู่ตรงที่คนหรือกายนี้เติบโตได้ เมื่อมีอาหารเข้าไป สังเคราะห์บำรุงปรุงแต่ง แล้วก็เพิ่มสภาพโตขึ้น โตขึ้นให้เราเห็น ถ้าร่างกายของคนตายแล้วสิ เหมือนกันทุกประการ แต่การสังเคราะห์แปรเปลี่ยนสภาพเป็นเนื้อเป็นหนังที่โตขึ้น ภายในกายนั้น เราไม่เห็นด้วยตานอกเท่านั้น ส่วนตัวรถมันก็โตได้ โตด้วยอะไร ก็โตด้วยคน ผู้ที่ได้สร้างมันมาแล้วนั่นเอง เอาวัสดุอื่นที่ เคยประกอบเป็นตัวรถ นั่นแหละมาพอกมาเพิ่มมาปรุงมาแต่งมันเข้าไปอีก มันก็โตออกมาได้เหมือนกัน ถ้าใครแต่งพอแต่งเติม ถ้าใครต่อแต่งเติมให้รถคันนั้นมันโตขึ้น เราจะเห็นได้ชัด เพราะตานอกเรามองเห็นแลเห็น เราแลเห็นทนโท่ แต่ในกายคนมันพอกมันเพิ่มมันตกแต่ง ด้วยคนงานภายใน เรามองไม่เห็นด้วยตานอก มันก็พอกก็เพิ่มด้วยเครื่องมือละลาย แปรเปลี่ยนทุบตอกอะไรเหมือนเราพอกเราเพิ่มตัวรถให้โตขึ้นเหมือนกัน ใช้แรงดันอันเกิดจากลม ใช้ความร้อนอันเกิดจากไฟ ใช้การละลายอันเกิดจากน้ำเหมือนกัน เราสร้างตัวรถเราก็ใช้แรงงานเหล่านี้ แต่เมื่อเป็นตัวรถและเป็นกายคนแล้วความ คนกลับรู้สึกว่าไม่เหมือนกัน เพราะตัวรถมันหลงติดหลงยึดว่ามันมี มันไม่หลง ตัวรถมันไม่หลงติด หลงยึดว่ามันมีตัวตน ขออภัยด้วยนะคะ มันเกิดมาแล้วมันก็เฉยๆเปล่าๆ มันไม่มีความคิดความสำนึก และไม่อาจ จะมีปัญญา ไม่รับรู้อะไรหมด มันจึงไม่มีความรู้สึก เมื่อ มันไม่มีความรู้สึก มันก็ไม่สุข มันก็ไม่ทุกข์ แต่คน สิยังรู้สึก อันเนื่องมาแต่กาย คนอยู่เรื่อย ที่จริงนั้นกายคนก็ไม่มีความรู้สึกอะไร มันก็เฉยๆเปล่าๆ ดังนั้นต้องจำให้ดีว่ารูปทั้งหลาย หรืออันเราเรียกกันอยู่ในที่นี้ว่ากายทั้งหลาย จึงไม่มีความรู้สึก ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่มีเจ็บ ไม่มีปวด ไม่มีชื่นใจ ไม่มีหวานหอมอะไร คือไม่มีทุกข์ ไม่มีสุขอะไรนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงบอกได้แล้วว่านอกจากกายหรือที่เป็นรูปเป็นร่างที่เห็นได้ด้วยตาก็ดี หรือไม่เห็นได้ด้วยตาก็ดี แม้จะเป็นอาการเป็นความ ยึด แม้จะเป็นอาการเป็นความนึกคิดที่เราก่อขึ้นเป็นรูปของความนึกคิด มันก็เรียกว่ารูปทั้งนั้น ข้อสำคัญเข้าใจให้พอว่าที่ภาษาธรรมะหรือภาษาพระเขาเรียกว่ารูปนั้น มันคืออะไรก็ได้ที่มันไม่มีความรู้สึก มันไม่รับรู้อะไรแล้วนั่นแหละ ดังนั้นรูปมันเป็นได้ ตั้งแต่ที่มีก้อนมีรูปมีร่างที่จับต้องด้วยมือตาเห็นได้หรือที่จับต้องไม่ได้ด้วยมือด้วยตา ไปจนอาการต่างๆ หรือแม้ในรูปแห่งความนึกคิดที่เรียกว่ารูปทั้งสิ้น พยายามทำความเข้าใจกับรูปแห่งความนึกคิดให้ดี มันแตกต่างกัน ความรู้สึกถ้าเป็นความรู้สึกหรือความรู้นั้น สิ่งนั้นจะไม่ใช่รูป แต่จะเป็นนาม นามอันลึกซึ้ง เอาละ เรามาเริ่มเรื่องนามกันตรงนี้ เราจะเริ่มแยกนามออกมาละ อ่านทบทวนที่ผ่านมาแล้วให้ดีอีกทีก่อนก็ได้ เราจะได้ปะติดปะต่อได้ถูก นามนั้นคือความรับรู้หรือความรู้สึก หรือรถที่จะนำไปเทียบกับรถยนต์ในตอนนี้ก็แปรเปลี่ยนไปเสียแล้ว แม้ก่อนโน้นเราจะเรียกนามธรรมว่าพลังงานก็ตาม พอมาถึงนามจริงๆแท้ๆของพุทธศาสนาแล้ว มันละเอียดมากประเด็นยิ่งขึ้น เจ้านามตัวนี้ได้แปลตัวมาเป็นรูปที่อยู่ในร่างของพลังงาน พยายามตามให้ดีตรงนี้สำคัญมาก เมื่อนามกลายเป็นรูป เราก็อยู่แต่ก็อยู่ในตัวพลังงานเหมือนเดิมนั่นเอง ถ้ารถยนต์ติดเครื่อง รถยนต์ก็เริ่มมีพลังงาน และจะทำงานได้ขึ้นมาทันที เหมือนกับคนที่มีจิตตื่นแล้ว ดังได้เล่ามาแล้ว รถยนต์พร้อมที่จะวิ่งได้ คนก็พร้อมจะรับรู้สึกนึกคิดต่างๆ ในลำดับแรกจริงๆนั้น เราก็จะเปรียบเทียบได้ว่ารถหรือตัวรถนั่นเป็นรูป และพลังงานที่เกิดในตัวรถคือนาม ถ้าจะนำมาเทียบกับคน เราจะเทียบได้ดังนี้คือ กายเทียบได้ดังตัวรถ จิตเทียบได้ดังพลังงาน แต่มาตอนหลังนี้พลังงานเทียบได้เท่ากับจิตตื่นเท่านั้น คือพอเริ่มติดเครื่องก็เท่ากับคนไม่สลบ ไม่หลับสนิท จิตตื่นจากภวังค์พร้อมจะทำงาน นั่นคือรถยนต์ก็พร้อมจะวิ่งได้ ขั้นต่อมารถจะวิ่งไปไหนก็ต้องมีคนขับ ทีนี้จิตชักขยับขึ้นมาเป็นคนขับ หรือเป็นเจ้าของรถแล้ว จะไปไหนเลี้ยวยังไง เจ้าของรถเป็นผู้บงการและบังคับให้ไป รถยนต์วิ่งเองไม่ได้ ดังนั้นจิตขณะนี้ก็คือเจ้าของรถ พลังงานในรถมันไม่รู้เรื่อง รถจะวิ่งเร็วไปช้าหรือชนนั่นชนนี่ อยู่ที่เจ้าของผู้ขับมันทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีพลังงานก็ไปไม่ได้ ถ้าบังเอิญขับรถไปชนเสาโครม หรืออยู่ดีๆมีคนเอาค้อนมาทุบโครมลงไปบนรถ แหลกบูบี้ ผู้รู้สึกเจ็บไม่ใช่ตัวรถ แต่เป็นเจ้าของรถ นั่นคือกายเหมือนกัน มันไม่รู้เรื่อง ผู้รู้สึกเจ็บคือจิต โดยนัยเดียวกัน กายจะถูกตี ถูกทุบ ถูกเชือด ถูกฆ่ายังไง มันไม่รู้เรื่องทั้งสิ้น ผู้รับรู้ทั้งหมดคือจิต ดังนั้นในชั้นนี้รถยนต์แม้จะติดเครื่องหรือมีพลังงาน มีจิตตื่น คือนาม ทั้งรถและพลังงานที่ติดเครื่อง ก็ล้วนกลายเป็นกายหรือคือรูปไปทั้งหมด ถ้ารถมันเกิดหายไป เจ้าของรถก็แทบม้วยมร ก็ดิ้นรนวิ่งเต้นหารถยนต์ให้วุ่นวายจะตายให้ได้ ของมีค่าเหลือเกินของเราได้หายไปแล้ว ก็คร่ำครวญโศกเศร้าพิรี้พิไร ถ้าแม้นว่าหาไม่ได้ หายสาบสูญไปจริงก็อดรนทนไม่ได้ ต้องหาคันใหม่มาใช้แทนคันเก่าให้ได้ หรือแม้ไม่หาย ถ้ามันเก่าแก่จนพังหมดอายุใช้งานไม่ได้ ก็จำเป็น เจ้าของรถก็ต้องดิ้นรนหาคันใหม่มาใช้อีกจนได้เช่นกัน ถ้ายังยึดว่ารถมีความสำคัญ นั่นแหละเหมือนจิตที่ต้องการตัวตนร่างกายเหมือนกันยังไงอย่างนั้น ถ้ายังคิดว่าขาดกันไม่ได้เมื่อร่างกายตายไป ก็ต้องดิ้นรนหาร่างกายมาเกิดใหม่จนได้เช่นกัน ในวงเล็บแม้คนไม่อยากเกิด แต่ยังไม่มีภูมินิพพานก็ต้องมาเกิดอยู่ ปรุงแต่งรูป ทีนี้หันกลับมาอธิบายละเอียดขึ้นไปอีก ถ้าเจ้าของรถรักรถเห็นรถเป็นของตนแน่แท้ ก็รักก็ถนอม เช็ดเช้าเช็ดเย็นไม่พอ ขัดสีฉวีวรรณปรุงแต่ง ประดับประดา เอาไฟสวยมาใส่ เติมคิ้วเติมขอบเติมกระบัง ติดวิทยุติดแอร์เย็นสารพัดจะแต่ง ความจริงเครื่องประดับประดามันไม่ได้เกิดความรู้สึกอะไรกับรถเลย รถมันไม่รู้อะไร ทาสีให้ ขัดสีให้มันระยับยังไง มันก็ไม่รู้เรื่อง แต่เจ้าของรถสิรู้เรื่อง และบ้าไปคนเดียว นั่นแหละคือความไม่จริง อาการไปตบไปแต่งรถนั่นแหละ เปรียบได้กับแต่งร่างกายแต่งกายตน กายมันไม่รู้เรื่องรู้ราว ผู้รู้คือจิต ผู้ปรารถนาคือจิต กายมันคือแท่งวัตถุ มันหุ่นแท้ๆ เอาผ้างามผ้าสวยยังไงหุ้มมัน มันก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ห่อไม่หุ้มมัน มันก็ไม่อนาทรอะไร เอาสีเอาครีมสองชั้นสามชั้นมาพอกเข้าไปที่ใบหน้า เอาขนตา เอาสีขีดเข้าไปยังไง หน้ามันก็ไม่รู้เรื่อง ถ้ามันรู้มันคงร้องออกมานานแล้วว่า เอาอะไรมาปะมาพอกฉันให้มันมากนัก มันคงหนัก คงเหนอะหนะรำคาญ เพราะแทนที่จะได้อยู่เกลี้ยงๆว่างๆบริสุทธิ์บริสุทธิ์ กลับต้องถูกพอก ถูกทาสี ถูกขีด ถูกเขียนอะไรสารพัด เมื่อสมัยก่อน10 ปี 20 ปีผ่านมาแล้ว ลองนึกดูก็ได้ว่าสิ่งที่พอกที่เขียนมันไม่มีมากมายถึงอย่างนี้หรอก มันมีขึ้นมาเพราะความล่อความลวงกัน ล่ออย่างโน้นว่างาม หลอกอย่างนี้ว่าสวย ก็ยอมรับเอามายอมเชื่อในคำหลอกกัน ที่จริงความสวยความงามนั้นมันไม่มี คำว่าสวยคำว่างามก็คือภาษาตั้งขึ้นมาหลอกมาเรียกสภาพสภาพหนึ่งในโลก เหมือนอย่างผู้ปรุงน้ำโอชบาลนั่นเอง ตั้งชื่อเอาเอง ที่จริงน้ำโอชบาลมันไม่มี และดังนั้นความจริงมันไม่มีเลยจริงๆ ความงาม ความสวย แม้ในโลกนี้ไม่มีความงามโลกก็ไม่มีความสวย ขออภัยนะคะ แม้ในโลกนี้ไม่มีความงามโลกนี้ไม่มีความสวย โลกก็ไม่แตก แต่กลับจะแตกช้าลงเสียด้วยซ้ำไป และคนแม้ไม่มีความงาม หรือไม่มีความสวยคนก็ไม่ตาย และจะอยู่ในโลกนี้อย่างสุขกว่าคนที่มีความงาม คนที่มีความสวยด้วย เพราะไม่มีกิเลสที่ต้องชอบชังในตน สุขอย่างแท้จริงอย่างไม่จอมปลอมเสียด้วยซ้ำไป แต่ถ้าไม่กินข้าวสิจะตาย หรือไม่นุ่งห่มกันหนาว ถ้าหนาวจัดนั่นแหละจะตาย ขาดปัจจัยสี่ อันมีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ และยารักษาโรคนั่นแหละจะตาย ซึ่งแม้จะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับชีวิต แต่ก็มีกาละมีเวลาใช้ มีกาละมีเวลาบริโภค สื่ออย่างนี้เท่านั้นที่สำคัญกับชีวิต พิมพ์ผิดหรือเปล่าคะ สิ่งอย่างนี้เท่านั้นที่สำคัญกับชีวิตหรือเปล่า ความสวยความงามไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย แต่เพราะกิเลสมันบงการ กิเลสคืออะไรจำได้ไหม กิเลสคือตัวละลายหรือคือตัวศัตรูที่ค่อยๆฆ่าเราหรือทำให้เราสึกกร่อนไม่คงตัวคงรูป เป็นสิ่งนั้นอยู่ได้ กิเลสมันทำงานมันก็เร่งมันก็เร้า มันมาจากตัวกามตัณหาที่เข้าไปปรุงจิต เข้าไปละเลงในจิต เข้าไปร่วมมือทำงานในจิต มันก็สั่งจิตให้ทำ สั่งให้แต่งตัวให้พอกตัว หุ้มตัวด้วยอะไรต่างๆ หุ้มเข้าไปทำไมหรือ ก็หุ้มเพื่อล่อเพื่อหลอกฝ่ายตรงกันข้าม ผู้ที่จะหุ้มจะพอกเข้าไปมากมายก็คือเพศหญิง เพราะเป็นเพศเรียกร้องให้เพศชายมาหาตัว ดังนั้นก็ต้องพอกมากหุ้มเข้าไปให้แปลกให้พิสดารให้เตะตาเตะใจอยู่ทุกเวลา ขออภัยนะคะ เตะตาเตะใจทุกอย่างเป็นเอา เดี๋ยวนี้แฟชั่นชายก็ไม่เบาแล้ว สีแดงสีเขียวอะไรก็ป้ายก็ทาเข้าไปไม่มีอาย พยายามกลบเกลื่อนหลอกกันว่านั่นงามนั่นสวย ขอให้เป็นที่หลอก เป็นที่ล่อให้เขามาหาตัวให้ได้เท่านั้นเอง การหลงสวยงามนี้ก็ไม่มีอะไรแปรเปลี่ยน ยังหลงกันอยู่คงเดิม แต่การเสริมเพิ่มการหลอกการพอกการหุ้ม เปลี่ยนไปต่างๆนานา โดยเรียกสิ่งหลอกสิ่งล่อเหล่านี้ว่าแฟชั่นหรือความนิยมตามสมัย แต่แล้วจุดสุดท้ายก็คืออะไร จุดสุดท้ายก็คือผู้ชายมาหาตัวแล้ว ผู้หญิงก็ถอดสิ่งห่อหุ้มออกหมด ผู้ชายก็เหมือนกัน สิ่งที่พอกที่แต่งอะไรไว้ก็ไม่สำคัญแล้ว ไม่ต้องการแล้ว แท้ที่จริงก็คือแต่งเข้าไปพอกเข้าไปเพื่อล่อให้เขามาถอดมาเปลื้องออกหมดในขั้นสุดท้ายเท่านั้น ก็ลองคิดดูว่าเป็นจริงไหม และคิดให้ดีโดยเฉพาะผู้เป็นผู้หญิง คิดให้ตรงให้แท้ให้เห็นว่าน่าอายไหม ถ้าเมื่อการแต่งตัวคือการหลอกล่อให้ฝ่ายชายมาหาตัว ดังนั้นถ้าใครแต่งมากก็ย่อมแสดงออกมากว่ายิ่งต้องการให้ฝ่ายชายมาหาตัวมาก การแต่งมากแต่งน้อยจึงเป็นเครื่องวัดความอยากของผู้หญิงได้โดยแท้จริง สังเกตได้ตามวัยตามวาระและความเป็นจริงในทุกสภาพ ลองสังเกตดูไม่ต้องหลบไม่ต้องเลี่ยงความจริงคิดให้ดี บางทีเพื่อผลทางอ้อม บางทีอ้อมมาก บางทีอ้อมน้อย แต่แท้จริงแล้วเพื่อเหตุนี้คือเหตุใหญ่ จุดหมายของการแต่งตัวของคน โดยเฉพาะผู้หญิง มีในเรื่องของกามตัณหา และมีจุดสุดยอดอยู่ที่กามคุณเป็นเรื่องใหญ่ นอกจากนั้นแน่ใจแล้วว่าหมดหวัง ขออภัยนะคะ นอกจากผู้นั้นแน่ใจแล้วว่าหมดหวัง ก็จะแต่งเพื่อตัณหาสังคมอีกอย่างหนึ่ง เพื่อสรรเสริญ เพื่ออวดใหญ่ อวดยิ่ง อวดมาก อวดมี อวดเบ่ง อวดข่ม ถ้าไม่มีการยั่ว การล่อ การหลอกกันให้มากมายนัก สังคมจะไม่เลวลงดังที่เป็นอยู่นี่เลย และโลกก็จะไม่แตกไว กว่าที่ควรแน่นอน ดังนั้นถ้าเข้าใจแล้วรู้ความจริงแท้แล้ว ไม่มีการคนคือไม่มีการปรุงแต่ง การแต่งตัวก็คือเพียงเพื่อกันร้อนกันหนาว กันสัตว์กันแมลงกัดต่อย และเพื่อความพอดีในทางสมมุติสังคม คือกันอุจจาระไม่มีอะไรสำคัญกว่าเลย แม้เรื่องการเสพเมถุนหรือการร่วมรสทางเพศก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิต ไม่สำคัญจริงๆ โดยความเป็นร่างกายนั้นขาดการเสพเมถุนได้ไม่ตาย ไม่ตายจริงๆ ขอรับรอง คนผู้ไม่ได้เสพจะด้วยเหตุเพราะไม่มีโอกาสทั้งที่ใจอยาก วันแล้ววันเล่าใจร่ำร้องแล้วใจร่ำร้องร้องเล่า ก็ไม่ตายชักลงไปได้หรอก ถ้าได้ศึกษาสัจธรรม บางคนก็อดครวญอยู่เดียวดาย ครวญไปโอดไป ใฝ่หาไป ทุกข์ทรมานไปเพราะอยู่คนเดียว เฝ้าร่ำร้องสงสารตัวเอง อาภัพหนอ แต่แล้วก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นขาดใจ กว่าจะตายจริงๆ ก็อายุปาเข้าไป 80-90 ก็มี โดยไม่ได้เสพเมถุนเลยในชีวิต และที่ตายก็ไม่ได้ตายเพราะเหตุไม่ได้เสพเมถุนด้วย แต่ตายเนื่องจากโรคที่มีเชื้อโรคหรือมีเรื่องอื่นเข้ามาเป็นเหตุ คลิปนี้ขอจบประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เจริญธรรมค่ะ